ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ ร้านข้าวของมาม่านะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันก่อนด้วย เราไปเริ่มวันที่สิบเอ็ดกันเลย อืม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  มา มาอีกแล้วมาทุกคลิปมาอะไรก่อน มาไหนน้องคัปปี้เรายังอยู่หรือเปล่า ข้าวน้องคัปปี้เราไปแล้วหรือเปล่า หรือมันหมดช่วงเทศกาลวันกาแฟโลกแล้วอ๋อยังอยู่ยังอยู่ เขาอยากวันนี้อ่ะ โอ้โหเงินก็ยิ่งเยอะๆอยู่คุณพี่ อ่า พอแล้วนะ พอแล้ว ไม่อัพแล้ว โอเคไปเริ่มวันที่สิบเอ็ดกันเลยดีกว่าไป Coffee New Station คาเฟ่ในท้องในในท้อง ในห้องหรือเปล่า ที่พากันจัด Pajama Day นะคะก็คือปาร์ตี้ชุดนอนนะ feel ปาร์ตี้ชุดนอนโดยจะแจกจ่ายกาแฟฟรีให้กับลูกค้าท่านใดที่เข้าร้านมาด้วยชุดนอนแสนสบายของตัวเองอ๋อไม่ใช่ปาร์ตี้ชุดนอนมันคืออะไรนะวันวันชุดนอนอะเออวันของชุดนอนเลยอะโอ้เลิศนะ แวะเข้าร้านได้วันนี้เพื่อซึมซับบรรยากาศแสนสบายและสนุกสนานเหมาะกับทั้งคนตื่นเช้าและคนนอนดึกทุก time zone ไปเลยจ้ะ คือชุดนอนกับกาแฟนี่มันควรเป็นอะไรที่คู่กันไหม เรากินกาแฟเพื่อไม่ให้ง่วงหรือเปล่า แต่ไอ้กินแล้วง่วงอยู่ดีนะไม่ช่วยเลย อะไรอะ ภารกิจโบนัสได้รับสิบห้าจากทิป นึ่งนมวัว ไม่ใช่นมวัวด้วยนึ่งนมคือ สตีมนมใช่ไหมนึ่งนม ทุกแก้วให้สมบูรณ์แบบเออแต่ที่ใดก็ได้เพื่อดำเนินการไปแล้วจ้ะเขาบอกว่าเป็นภารกิจยากด้วยนะอ้าว แต่มันติ๊กถูกตรง อุ่นนมไปแล้ว ฉันก็หายน้ำกาแฟสุดๆน้ำก็น้ำกาแฟก็กาแฟคุณพี่ โอเค น้ำกาแฟคืออะไรวะ น้ำกาแฟแอลว่าน่าจะเป็นไอกาแฟผสมน้ำเฉยๆเขาเรียกอะไรนะเอสเปรสโซ่เหรออเมริกาโน่ไม่ใช่เอสเปรสโซ่ถูกแล้ว นี่แอลว่าน่าจะเป็นอันนี้เอ๊ะหรืออันนี้วะ อันนี้ปะน้ำกับกาแฟอันนี้มันกาแฟล้วนปะ แต่ว่ากระหายกระหายน่าจะเป็นอเมริกาโน่เย็นหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นของเย็นนะ กระหายก็แค่หิวน้ำ <laughs> ไม่ไหวแล้ว นับถอยหลังคืออะไรอะ อ๋อเติมให้เต็มเติมกาแฟให้เต็มข้างบน เอาว่าน่าจะเป็นอเมริกาโน่ คิดว่านะน่าจะใช่เราไปกดน้องช้อปปิ้งก่อนดีกว่า มา เฮ้ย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 ไม่รู้ว่าถ้ากดไม่ทันมันจะหายไปหรือเปล่านะ ไม่เคย เผอิญว่าไวมากเป็นคนเอ้ย <laughs> ไวจริง ไวจริง ไวเกินเอาใหม่ ทำ ใส่ยังไงเอ้ยนี่ไง อือกาแฟอุนจิ เออเราดื่มเร็วไปแต่ก็ไม่ได้เสียดายสักหยดที่ดื่มไปเลยนะจ๊ะ กดค้างกดค้างเขาก็บอกอยู่ว่ากดค้างหนังสือไม่อ่านหรอปริยาไม่รู้ว่ะแต่ไอคิดว่าเป็นอเมริกาโน่ธรรมดาว่ะไอไม่ได้คิดว่าเป็นอเมริกาโน่เย็นอะ <laughs> เออไหนน้ำร้อนเหรอ อเมริกาโน่เย็นที่ไหนจะน้ำร้อนนะ ปั่นแล้วผมก็พิชิตมันได้ ฮะ <laughs> ผมซึมซับพลังงานทุกรูปแบบบนโลกใบนี้หลังจากที่ดื่มกาแฟของคุณแล้วครับ แค่นี้ภูเขาลูกนั้นก็ทำอะไรผมไม่ได้ต่อไปแล้ว เยี่ยม ต่อไปนี้ผมจะแวะมาที่ร้านคุณให้เป็นประจำแล้วล่ะครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการปั่นกับกาแฟอีกแล้ว ฮ่าฮ่า ผมขอเป็นลาเต้เย็น <laughs> นึกว่าจะไม่บอกแล้วว่าจะกินอะไร เออ เอาแค่ลาเต้เย็นแก้วเดียวเนาะ โอเค แล้วก็น้ำแข็งสองที กดกาแฟก่อน อุ๊ย แย่แล้ว <laughs> เดี๋ยว อุ๊ย คืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่น่าได้ เอาใหม่ ลาเต้เย็น เอาไป ผมปั่นต่อไปได้อีกเป็นชั่วโมง เพราะเจ้านี่แล้วนะ enjoy ขาดทุนมั้ย <laughs> ฉันไม่รู้เลยว่าคนจะอยากดื่มลาเต้ไปทำไมตั้งสามแก้ว ฉันเนี่ยอยากดื่มแค่อเมริกาโน่เย็นเอง <laughs> อเมริกาโน่ อเมริกาโน่เย็นเป็น น้ำ ที่เรา เห <laughs> มือนเราที่เราทำผิดไปเมื่อกี้นะคะ อเมริกาโน่เย็น แล้วค่อยใส่น้ำเย็น เรียบร้อย อเมริกาโน่ แก้วนี้ช่างน่าหลงไหลสุดๆไปเลย แน่นอนค่ะ ห้าโมง ไม่ใช่ บ่ายสามแล้ว บ่ายสามครึ่ง ฉันขอบ่ายสามหรือบ่ายห้า <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ฉันขอลาเต้ได้ไหม ได้ค่ะ พูดง่ายอย่างนี้แหละ มันถึงจะดื้อนะคะ เขาบอกว่าต้อง เออ เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวใจเย็นๆ เอา ไม่เอา เอาใหม่เลย โอ้โห ดีนะไม่ต้องซื้อนมเพิ่ม หรือว่ามันคิดตังค์อยู่แล้วอะ ต้องเอาแบบขึ้นไปไม่สุด โอเค อุ๊ปส์ หลับตอนทำงานจะได้นะเนี่ย น้องช้อปปี้หลับ เฮ้ย ลาเต้อาร์ต ลาเต้อาร์ต มา <laughs> ฝึก ฝึกลาเต้อาร์ต เผื่อแบบจะต้องไปแข่งนะคะ นี่ นี่ อันนี้ <laughs> ทำไมยิ่งฝึกยิ่งไม่สวยวะ ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ได้ไหม คนมีแฟนดอมเป็นของกันเองถูกต้องค่ะ หกโมงเย็นแล้ว โอ้ยติดลบ เออเหตุใดมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อันนี้อะไร คน ปิง อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ <laughs> คัดลอกเอสเปรสโซ่ทุกๆเก้าสิบวินาทีรับแปดเหรียญสำหรับแก้วเครื่องดื่มก๊อปปี้ที่ได้เสิร์ฟไปอ๋อ แบบถ้าได้ถ้าลูกค้าสั่งเครื่องดื่มแบบเดิมอ่ะก็คือจะได้เพิ่ม เออ อ๋ออีกสักที อืมขอดีๆขอดีๆอะไรอ่ะ <laughs> วิอยากเทลาเต้อาร์ตลายเนี้ยทำยังไงอ่ะ อันนี้เป็นปลดล็อกมินิเกมทำลาเต้อาร์ตแบบชั่วคราวได้ด้วยสาม event pattern เอ้ยลองลองอันนี้ชอบอยากทำลาเต้อาร์ต <laughs> เออรวยกี่โมงนี่ ทำงานแบบขาดทุนใบไม้ยังคงร่วงโรยใน ข้าว ทั้งอย่างนั้นและฉันเองก็ต้องขอบอกเลยนะว่ามันทำให้ฉันอินไปกับเครื่องดื่มฤดูใบไม้ร่วงด้วยเลยจริงๆ วันนี้ก็ลองไปสั่งกาแฟจากเซียนมาม่ากันได้เลยจ้า ร้านข้าวที่เจ้าของชื่อมาม่าและขายกาแฟ ร้านข้าวร้านกาแฟที่ชื่อข้าวไม่งงหมดแล้ว ฉันติดอยู่ในลูปลาเต้ลาล่าโอเคค่ะลาเต้นะคะ ลาเต้อาร์ตทำลาเต้อาร์ตเพื่อรับเอ่อเหรียญเพิ่มนะคะด้วย Heartist Tree แต่ที่คัปปี้เพื่อทำลายแบบสุ่มได้เลยทำลายคือทำลายใช่ไหม อันนี้คือลายที่เราต้องทำเหรอ งงอะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เข้าใจเอง ยิ่งลาเต้อาร์ตนั้น match กับลายมากเท่าไหร่คุณจะได้รับเหรียญมากขึ้นเท่านั้นอ๋อ โอ้โห ยิ่งทำเหมือนอยู่ คือต้องทำเป็นสีขาวล้วนเหมือนลายที่เขาให้มาเลยเหรอ ยากอยู่นะเอาจริง ถ้าต้องเติมข้างในให้มันแบบ <laughs> เม้มปากนะแป๊บนึง ได้ปะ เหมือนปะเฮ้ย รออะไรอ่ะ <laughs> สวยไหม ฉันอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ ดินแดนนมมหัศจรรย์เนี่ยนะ คู่เดทของฉันเขาอยากดื่มลาเต้แก้วเดียวกับฉัน แต่ฉันก็อยากได้แก้วของฉันแยกด้วย เพราะฉะนั้นเอาสองแก้วเลยละกัน บทคุ้นมากนะบอกเลย เอ้า สุ่มแต่ลายเดียว หรือว่าเรา ยังมีแค่ทำได้ลายเดียว งง <laughs> แต่ลายอื่นก็ไม่ได้ทำเป็นนะ งงแงเฉยๆไม่มีอะไร ลาเต้ ลองอันนี้ดีกว่า อุ้ยเส้นมันไม่คมเลยอ่ะแก ไม่สวยเลย อันแรกสวยกว่าอีกอะ ถ้าพยายามจะทำให้เหมือนรูปที่มันขึ้น <laughs> เออ นี่ เหมือนยัง พร้อม สุ่ม สุ่มอะไรวะ ไม่เห็นสุ่มเลย ลายเดิมตลอดมา ลายตูด โอเค อ่ะ ลองอันนี้อ่ะ เผื่อมันจะง่าย โอ้โห ไม่ง่าย ตูดไม่แหลมเลย ยากเหมือนเดิม <laughs> ยิ่งทำยิ่งไม่เหมือน <laughs> ไม่ได้เกิดการเรียนรู้ เราต้องลองอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อเราจะได้เกิดการเรียนรู้ในภายหลังเหมือน เหมือนอะไรอ่ะ ไข่แมว เหมือนไข่แมว <laughs> เฮ้ย มันไม่ถึงอ่ะ ร้อยยี่สิบหรอ หรือว่ามันแบบเท่าไหร่ก็ได้วะ หรือมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ หรือไม่ต้องเต็มหลอดไม่รู้งง เออ จะแต่งงานกับกาเฟอีนละ สี่โมงครึ่งละ อุ๊ย คุณคนนี้น่ารักจัง ทำลาเต้ด้วยน้ำเปล่าแทนนมหน่อยสิ อะไรนะ อ๋อ <laughs> แล้ว แล้วทำไมไม่สั่งอเมริกาโน่ โอ้ เธอทำฉันงงอ่ะ เป็นอเมริกาโน่ร้อนเนาะ ทำลาเต้ด้วยน้ำเปล่าแทนนมหน่อยสิ งงดิ จะให้เอาน้ำเปล่าเทลาเต้อาร์ตเหรอ <laughs> ชอบชอบชอบ ไปสั่งกาแฟอย่างนี้มั้งได้ปะเนี่ย โดนตีหัว <laughs> อืม แต่ว่าไอ้น้องชัปปี้ตอนนี้ช่วยให้ช่วยได้แค่แบบเมนูลาเต้เอ้ย อันนี้ เครียดเลย ทำลาเต้อาร์ตด้วยน้ำเปล่าแทนนมหน่อยสิ เอา อบอุ่นแสนสบายแล้วก็โคตรจะอร่อย แค่กาแฟกับน้ำเปล่านะ อากาศข้างนอกมันร้อนมากเลย ฉันอยากได้น้ำเย็นๆสักสองแก้วเพื่อเอามาลดอุณหภูมิ ฮะ อ๋อ อืม คุณพี่ เกิดเจอกี่ทีก็อยากจะบอกว่าถอดเสื้อโค้ทกับผ้าพันคอออกนะ น้ำเย็นๆกี่แก้วนะเมื่อกี้ สองเหรอ สองแก้ว อืม ใส่น้ำแข็งไหม หนูให้คุณพี่สองแก้วแบบใส่น้ำแข็งกับไม่ใส่น้ำแข็ง ไม่รู้ว่าเขาอยากได้แบบไหน บางคนแบบว่าถ้าเขาอยากได้น้ำเย็นแบบใส่น้ำแข็งเขาจะสั่งแบบน้ำเย็นเย็นอ่ะ เฮ้ย ชัปปี้อยากกินอะไรลูก เดี๋ยวนะ ทำกาแฟให้ชัปปี้ก่อน ชัปปี้อยากกินกาแฟใส่ซินนามอน ทำกาแฟให้ชัปปี้เราได้อะไรนะ ลืม แต่ไม่เป็นไร น้องน่ารัก ให้อภัย อยากทำให้ น่ารักจุ๊บจุ๊บ แป๊บนึงแป๊บนึงชัปปี้แป๊บนึง เราเสิร์ฟให้ชัปปี้ก่อนเสิร์ฟเสิร์ฟอะไรวะ <laughs> เสิร์ฟให้ชัปปี้ก่อน เสิร์ฟให้ลูกค้า หนูให้พี่สองแบบเลย อันนี้คุณยังพยายามทำอยู่ไหมเนี่ย เอ้า เอ้า งง อะไรอ่ะ หนูทำผิดอะไรอ่ะ <laughs> แต่อย่างน้อยเงินเราที่มุมขวาบนก็ขึ้นนะ ไม่ลดลงนะ ไปกันต่อ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ part หน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้แท็บเล็ตกำลังต้องใช้ตังค์ในการซ่อม รบกวนช่วยกด <laughs> กดไลค์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย